อ่า Happy Birthday นะ
อ๋อขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อี แซวแซวแซวอ่ะไม่ว่ากันยังสาวอยู่ยังสาวอยู่
<laughs> บ่งบอกว่าเราเราโตขึ้นอีก เราเราโตขึ้นไปอีก <laughs>
ยังไงหัวใจก็ยังสาวอยู่เชิญเชิญเชิญ
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้แน่นอนต้องทำตัววัยรุ่นตลอดเวลานะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเชิญค่ะพี่ก๊อฟค่ะตลาดแบบนี้เป็นอย่างไรชีวิตเราผ่านร้อนผ่านหนาวจนขนาดนี้ละเออ
<chuckles> ค่ะ อืมทำให้ร่าเริงเข้าไว้ค่ะร่าเริงเข้าไว้
ค่ะค่ะค่ะ
<chuckles> ก็บางคนบอกว่าจะมาร่าเริงอะไรจ้าวันนี้ลงมาอีกสิบห้าจุดแล้วเนี่ย
จะ จะไม่ร่าเริงเดี๋ยวมันจะกินใจเรานะถ้าทุกข์ใจเยอะอะ
ใช่ ใช่เอาเอาเป็นให้พี่ก๊อฟให้ภาพรวมหลักๆแล้วกันนะคะคือ
มา ค่ะค่ะค่ะ
เอ่อเวลาเจอนักลงทุนหลายคนน่ะชอบถามว่าตลาดหุ้นเนี่ยเราตกเพราะอะไรไอ้ที่เราตกมาเยอะๆเนี่ยนะคะเราตกเพราะอะไรนะคะพี่ก๊อฟก็ให้ภาพอย่างนี้นะคะว่าไอ้ที่เราตกมาเยอะๆตั้งแต่ประมาณปลายเดือนสิงหาคมจนกระทั่งถึงณปัจจุบันเนี่ยเรามีการปรับตัวลดลงมาจากยอดข้างบนคือ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะคะแล้วก็ลงมาที่ตรงนี้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อาตีเป็นกลมๆคือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดแล้วกันเราลงมาทั้งหมด สองร้อย จุดอะค่ะ หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย นะก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ คือลงมา สองร้อย จุดจริงๆแล้ววันก่อนที่พี่ก๊อฟทำคือประมาณใกล้ๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จุดเนี่ยตรง หนึ่งร้อยเก้าสิบ จุดเนี่ยเราลงมาทั้งหมดประมาณเกือบๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะปัจจัยหลักเลยที่ทำให้ตลาดหุ้นทั้งภูมิภาคแล้วก็ปัจจัยที่บ้านเราปรับตัวลดลงเนี่ยมาจากความกังวลที่สะท้อนไปที่ตัวเลขที่เรียกว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือบอนด์ยิลด์นะคะที่มีการปรับตัวขึ้นไปเพราะว่าตลาดเขากังวลว่าไอ้ตัวของบอนด์ยิลด์ที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยมันสะท้อนว่าตัวของดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาอาจจะมีโอกาสของการปรับขึ้นอีกหรือไม่งั้นก็เป็นลักษณะของการที่ตอนแต่ตอนในระยะหลังๆเนี่ยไอ้ตัวของบอนด์ยิลด์อายุยาวเนี่ยมันปรับตัวขึ้นแรงกว่าอายุสั้นนะคะมันก็เลยทำให้เขามองว่าตัวของเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าเงินเฟ้อเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะด้วยปัจจัยตรงนี้มันก็เลยเป็นปัจจัยกดดันตลาดภูมิภาคแล้วก็กดดันตลาดหุ้นไทยทีนี้มันไม่ใช่เป็นปัจจัยเดียวที่กดดันตลาดหุ้นไทยด้วยบอนด์ยิลด์ของสหรัฐอเมริกาแต่ถูกกดดันด้วยตัวของบอนด์ยิลด์ของประเทศไทยด้วยอะค่ะเพราะว่าตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของไทยเนี่ยอายุสองปีกับอายุสิบปีเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นไปแล้วไม่ได้ถอยเลยนะเอ่ออยู่ในกรอบบนเอ่อลอยอยู่ข้างบนเลยเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันว่าตัวของตลาดหุ้นเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจที่อาจจะสะท้อนมาจากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเราอย่างเช่นตัวของ
ค่ะ
Digital Wallet นะคะที่บอกว่าไอ้ตัวของวงเงินที่จะต้องใช้เนี่ยถึงระดับประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านแล้วก็แหล่งที่มาของเงินเนี่ยอาจจะมีความวิตกกังวลว่าอาจจะต้องกู้เพิ่มที่เป็นอดีตนะคะในรอบสองเดือนที่ผ่านมาดังนั้นในตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของไทยอายุสองปีกับอายุสิบปีเนี่ยเราถึงปรับตัวสูงขึ้นไปเยอะมากอะค่ะซึ่งด้วยปัจจัยดังนี้สองอย่างนี้มันก็กดดันทำให้ระดับของ เซ็ต Index เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาทิศทางก็ไปทางด้านเดียวกับตลาดภูมิภาคแหละแต่ว่าบ้านเราจะดูอ่อนกว่า ภูมิภาคในกรอบของตลาดหุ้นทิพย์คือ Thailand Indo Philippines นะคะ ทีนี้พอเราปรับตัวลดลงไปเมื่อวานนี้เป็นการ rebound ระยะสั้น ซึ่งเราก็ประเมินอยู่แล้วว่าเมื่อวานนี้จะมี rebound แต่ว่าเราก็ใช้คำแก้แค่มันมันเป็นแค่ระยะสั้นเพราะว่าภาพใหญ่ยังไม่ทิ้งภาพที่เป็น sideway down ลงไปนะคะ ดังนั้นกรอบ rebound ระยะสั้นของเมื่อวานนี้ เราขึ้นไป high ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ แต่ใน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ เนี่ยที่ high เนี่ยเราจะเห็นว่ามีภาพของการขายทำกำไรกดมาในช่วงตอนที่ขึ้นไปอ่ะแล้วก็ทำให้ตลาดมาปิดที่ใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย อะค่ะ ดังนั้นโดยภาพรวมของตลาดยังไม่ทิ้งภาพของ sideway down นะคะ แต่ว่าในตลาดที่ยังไม่ทิ้งภาพ sideway down เนี่ยแต่การที่ SET Index มันมีการพักตัวลงมาประมาณ สองร้อย จุดมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สอง เดือนเนี่ย มันอาจจะมีโอกาสต่อการ rebound ได้อีกระยะสั้นนะคะ แต่ว่าเป็นการ rebound ก็คือจะต้องดูกรอบวัดใจในวันนี้ด้วยนะคะว่าอันที่หนึ่งก็คือ SET Index ในวันนี้แม้ว่าระหว่างวันเนี่ยเราจะลงไปประมาณเกือบเกือบสิบเก้า จุดไปไปลงที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง หรือณปัจจุบันอยู่ที่ใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก เนี่ยต้องลุ้นให้ได้ว่าเราจะต้องปิดไม่ไม่ไม่หลุดกรอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อะค่ะ เพราะว่าถ้าหลุดกรอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ก็จะเป็นการทำ low ใหม่นะคะ แล้วก็เราก็จะลงไปมี downside อีกสองอีกระดับหนึ่งก็คือไปหาที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด นั่นหมายความว่ามันจะเปิดไอ้ตัวของ downside อีกอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ จุดลงไปข้างล่างนะคะ ด้วยภาพเหล่านี้ก็คือว่าถ้าวันนี้ SET Index มีการยืนปิดเหนือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ขึ้นไป ก็ยังเป็นว่าเอาเป็นว่าชะลอลง ชะลอที่จะลงแล้วก็อาจจะเป็นการแกว่งภายใต้ที่อาจจะมีโอกาส rebound แคบๆนะคะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุด แต่ว่าถ้าหลุดก็เปิด downside เลยนะคะ ทีนี้ถามว่าตัวของตลาดหุ้นเนี่ย วันนี้ที่ปรับตัวลดลงเยอะๆมันเกิดอะไรอีกนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวของ bond yield ก็กลับมา rebound กลับอีกแล้ว ทั้งตัวของ สิบ ปีสหรัฐอเมริกาและ สามสิบ ปีสหรัฐอเมริกา สามสิบ ปีของสหรัฐอเมริกาตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะคะ แล้วก็สูงกว่าในรอบต้นสัปดาห์ด้วย แสดงว่าในกรอบของสัปดาห์หน้าเนี่ยที่เฟดจะมีการคือเอ่อการประชุมเอ่อตัวของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย เอ่อตลาดแม้จะคาดการณ์ไว้ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในรอบการประชุมนี้นะคะ แต่ว่าน่าจะมีโอกาสต่อการคาดการณ์ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงค่อนข้างยาวนาน อาจจะไปถึงสิ้นปีหน้าเลยจากกรอบครึ่งปีแรกของปีหน้าค่ะ ดังนั้นในลักษณะตรงนี้มันก็เลยมีความกังวลเยอะ แล้วก็กังวลอีกอันนึงก็คือ recession แม้ว่าทางด้านของเอ่อตัวของข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาบ่งบอกว่าน่าจะยังไม่เกิด recession ในสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าตลาดบ้านเราวันนี้ก็เป็นในลักษณะที่พักตัวลงไปก็ติดตามว่าอย่าหลุดกรอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดลงนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ หุ้นที่มีการ rebound กลับพี่ก๊อฟต้องเลือกต่อหุ้นต่อการเก็งกำไรเนี่ย ปรากฏว่าปกติแล้วตลาดเวลามีการ rebound กลับ และเราจะเลือกหุ้นต่อการเก็งกำไรเพราะมันลงมาตั้งเกือบสองร้อยจุดเนี่ยมันควรจะมีหุ้นที่เกิดการเก็งกำไรได้นะคะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เลือกเลือกหุ้น ที่ดูปลอดภัย และควรจะมีโอกาสต่อการเก็งกำไรแบบมีความเสี่ยงน้อยหน่อยเนี่ยกลับเลือกได้น้อยมากนะคะ แล้วก็แทบจะไม่มีหุ้นใหญ่ที่ถูกเลือกได้เลยอะ แม้กระทั่งสผเมื่อวานก็เลือกไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในลักษณะของตรงตลาดเนี่ยมันก็เลยยังคงแสดงความอ่อนแออยู่นะคะ ทีนี้ในลักษณะของการที่จะเลือกเก็งกำไรตอนนี้พี่ก๊อฟก็เลยให้มุมมองไว้ว่าหุ้นทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยมันยังดูมีภาพของการที่เป็นปัจจัยที่ตลาดไปทางด้านอ่อนกดดันตลาดอยู่ดังนั้นการเก็งกำไรแบบระยะสั้นดูค่อนข้างจะมี ความเขาเรียกว่าแกรกรอบที่แคบลงมากๆนะคะและเดี๋ยวดูว่าเราจะ ลงไปทำโลเท่าไหร่ตรงจุดนั้นค่อยพิจารณาในลักษณะของการที่จะซื้อหุ้นอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ
นี่ก็รอดูสถานการณ์กันก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะพี่ก๊อฟมีการเลือกหุ้นที่จะเป็น Stock Pick กันนะมา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้เนี่ย ปรากฏว่าหุ้นที่เราเลือกมาก็ยังพอได้อยู่นะคะก็ยังเป็นพวก ซัสโก ทัสโก อย่างเงี้ยก็ยังพอได้อยู่บ้างแต่ว่าถ้ามองมองจากหุ้นเหล่านี้ออกไปแล้วเนี่ยก็แทบจะหาหุ้นที่ดูจะเด่นกว่าตลาดก็จะดูค่อนข้างน้อยมากๆค่ะก็อย่างในสัปดาห์นี้มี ทัสโก ที่เลือกไปเนี่ยก็ได้ return เยอะพอควรแล้วก็แนะนำก็ไปเก็งกำไรในตลาดบ้านเราก็มา สองสาม วันแล้วก็คือเมื่อวานนี้แนะนำมาอีกรอบหนึ่ง ก็แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะคะหมายความว่าเมื่อวานแนะนำไปแล้ววันนี้ก็เลยไม่ได้แนะนำแล้วก็จะมีตัวนึงก็จะเป็นไอ้ตัวของ เอ่อ เอส เอส พี เสริมสุข Power แต่ว่าปริมาณการซื้อขายมันน้อยมากค่ะก็เลยเอาเป็นว่า ก็ดูจะค่อนข้างบางๆไปหน่อยแล้วก็รวมถึงได้ตัวเมเจอร์มาบ้างนิดหน่อยนะคะดังนั้นตอนนี้ตลาดเองเนี่ยทั้งหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กดูมีแก็บที่จะเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มกับ คือถ้าสมมติได้มันได้อาจจะได้ไม่กว้างอะค่ะแต่พอถึงเวลาแล้วเวลามันผันผวนและถูกเทคเนี่ยมันก็ มันก็ลงไปค่อนข้างเร็วนะคะดังนั้นก็ถือเงินสดรอก่อนเดี๋ยวรอดูว่า เซ็ต Index เอ่อมีลักษณะของการที่ยืนกรอบที่ด้านล่างเท่าไหร่แล้วค่อยว่าอีกทีแต่ว่าถ้าวันนี้เราไม่หลุดกรอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ก็จะเล่น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ในกรอบใหญ่ๆนะคะแต่ไม่ใช่ของวันพรุ่งนี้นะแต่อาจจะเป็นกรอบเล่นประมาณนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดโดยประมาณไปอยู่ในในกรอบนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ นักลงทุนฝากถามหุ้น เค เค พี กับ เอส ซี บี สองตัวเป็นหลักเลยตอนนี้ หุ้นโดยเฉพาะ เค เค พี หุ้นที่นักลงทุนเองเนี่ยหวังในเรื่องราวของเงินปันผลและหวังในเรื่องราวของราคาหุ้นราคาตอนนี้ พี่ก๊อฟคิดว่านักลงทุนจะถัวหรือไม่ต้องถัวคะ
อ่าเดี๋ยวเอาคำตอบเอาคำตอบถูกไม่ถูกเดี๋ยวตอบทีหลังนะเอาเอาคำตอบแรกก่อนนะคะก็คือว่าตัวของ
ค่ะ
เค เค พี กับ เอส ซี บี เนี่ยสองแบงค์เนี่ยเป็นแบงค์ที่ถูกประกาศผลประกอบการออกมาในไตรมาสสามเนี่ยต่ำกว่าตลาดคาด นะคะทั้งสองแบงค์นะดังนั้นเนี่ยการปรับตัวลดลงของหุ้นกลุ่มแบงค์ทั้งสองแบงค์เนี่ยเลยลงแรงกว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่น
ค่ะ
ทีนี้พี่ก็ให้เห็นภาพของของหุ้นกลุ่มแบงค์ก่อนว่ามีแบงค์เดียวที่ประกาศผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดเอามีสองแบงค์คือกสิกรเพราะว่ากสิกรเนี่ยปรากฏว่าที่ที่ดีกว่าคาดเพราะว่าตลาดโดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ค่อนข้างต่ำแต่ผลออกมาเนี่ยมันดีกว่าที่ตลาดคาดในขณะที่แบงก์กรุงเทพคาดการณ์ไว้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าผลออกมาก็ดีกว่าคาดแต่ว่าผลสะท้อนในเชิงเรื่องของการซื้อขายหุ้นเนี่ยปรากฏว่าเกิดการ rebound กลับใน เค-Bank แต่แบงก์กรุงเทพถูก take profit นะคะ และทีนี้แบงก์ที่ถูกประกาศออกมาที่แย่กว่าคาดเนี่ยหรือต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดก็จะมี เค เค พี กับทางด้านของตัว เอส ซี บี นะคะ ทีนี้ทั้งสองแบงค์เนี่ยพอผลประกอบการออกมาต่ำคาดหุ้นเลยมีการหลุดกรอบอะค่ะ พอมีการหลุดกรอบขึ้นมาแล้วเนี่ยมันพอการหลุดกรอบลงมาเนี่ยมันก็ต้องดูก่อนว่าเขาจะไปสร้างฐานที่บริเวณไหน อันนั้นเนี่ยถึงจะเป็นจุดที่ค่อยพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ตัวของ เค เค พี เนี่ยมีการหลุดระดับสองระดับลงมานะ ระดับแรกคือหลุดห้าสิบบาท นะคะ ก็คือว่าในกรอบของสองวันที่ผ่านมาเนี่ยพักตัวหลังจากประกาศผลประกอบการแล้วหุ้นก็หลุดกรอบห้าสิบ พอการหลุดกรอบห้าสิบบาทเนี่ยอย่างน้อยหุ้นจะมีการเปิด downside นะคะ downside แรกก็คือจะอยู่ที่ประมาณใกล้ๆสี่สิบแปดบาท แล้วก็ยังไม่ได้บ่งบอกว่าที่สี่สิบแปดบาทเนี่ยจะเป็นจุดที่ ควรจะซื้อถัวหรือยัง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเวลาในการเปิดในการหลุดกรอบอะค่ะพี่ก๊อฟมักจะต้องใช้คำว่าขอให้ซื้อให้ห่างจากกรอบพอสมควรที่เราจะมีแกปอะ อ่าอย่างเช่นการหลุดกรอบรอบนี้คือการหลุดกรอบห้าสิบบาท การที่เราจะซื้อเราต้องซื้อให้ห่างจากห้าสิบบาทพอควรเหมือนกันนะคะคำว่าสี่สิบแปดบาทเนี่ยก็มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ที่ ที่ที่มีแนวโน้มถอยลงมาหาแหละ แต่ว่ามันยังไม่เป็นจุดที่ห่างจากห้าสิบสักเท่าไหร่อ่ะดังนั้นถ้าจะซื้อถัวก็ดูข้างล่างอีกหน่อยดีกว่า อาจจะมีโอกาสของการพักลงมาหาที่ประมาณสักอีกสองบาทมาสี่สิบหกถึงสี่สิบห้าอย่างเงี้ย ตรงจุดนั้นก็ ก็ยังไม่ใช่ที่ปลอดภัยทีเดียว พอนึกออกไหมพอหุ้นมันถอยอ่ะมันก็ต้องดูว่ามันจะไปจบที่ตรงราคาเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นที่ตอนนี้ถ้าถามความปลอดภัยของของการหลุดกรอบห้าสิบก็รอดูก่อนก็ดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวลงมาลึกระดับไหนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงอะค่ะ และตรงจุดนั้นนะอาจจะมีจังหวะที่เราได้ซื้อ เงินปันผลน่าจะยังอยู่ ถ้าที่พี่ก๊อฟคือเราไม่ได้มีบทวิเคราะห์ของ เค เค พี นะคะของ ไอ วี Global นะ แต่ว่าเราลองอ่าน paper ของทางด้านน้องๆในหลายๆวิวเนี่ย ก็ยังมีมุมมองว่ายังได้เงินปันผลอยู่ในขอบข่ายสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ส่วนตัวที่สองคือ เอส ซี บี นะ ก็เป็นหุ้นหลุดกรอบเหมือนกัน หลังจากที่ถอยตัวลงมาค่ะ แต่ว่าตัว เอส ซี บี เนี่ยคือหลุดกรอบหนึ่งร้อย ทีนี้ในการหลุดกรอบหนึ่งร้อยเนี่ย เราก็จะต้องซื้อให้ห่างจากร้อยหนึ่งพอควรเหมือนกัน ทีนี้ในการหลุดกรอบหนึ่งร้อยเนี่ยมันมีอีกระดับหนึ่งของ เอส ซี บี ที่ที่อาจจะมีโอกาสย่อตัวถ้าหลุดกรอบนี้ก็คือเก้าสิบแปดบาท ถ้าหลุดเก้าสิบแปดมันจะย่อตัวแล้วมีแกปอีกอย่างน้อยค่ะ ประมาณสักสองไปถึงสี่บาทนะ ไปหาที่ระดับเก้าสิบต้นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอ่อเวลาหุ้นหลุดกรอบพวกนี้ก็ต้องรอดูให้มันห่างจากกรอบมากหน่อยนะคะ เอ่อพื้นฐานของ เอส ซี บี โดยส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็ยังคงคาดหวังเรื่องของเงินปันผลอยู่นะคะ โดย ไอ วี Global ที่ออก paper มาตอน เอส ซี บี ที่ผลประกอบการต่ำกว่าคาดเนี่ย เรายังคงคาดว่าตัวของ เอส ซี บี เนี่ยจะมีปันผลในปี ปีนี้ทั้งปีเนี่ยจะให้ หกบาทห้าสิบ แต่ว่าเขาจ่าย dividend กลางปีไปแล้วนะคะ แล้วก็ปีหน้าคาดว่าจะให้เงินปันผลประมาณ เจ็ดบาทสิบสอง ก็ให้อยู่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นอีกหนึ่งแบงค์ที่จะให้ยิวค่อนข้างสูง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ หกปลายๆไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าพักตัวลงไปอาจจะเป็นโอกาสของกรอบของคนเป็นนักลงทุนระยะกลางมากกว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราดูว่าเราจะไปรับที่ตรงต้นทุนเท่าไหร่ดี ก็เดี๋ยวเราดูโอกาสก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คนที่ชอบหุ้นเพื่อรับเงินปันผลเนี่ย เริ่มเป็นโอกาสแล้วแหละ แต่ในการเป็นโอกาสเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าจังหวะไหนจะเป็นจังหวะของการตั้งรับที่ดูจะเขาเรียกว่าเสียโอกาสต่อการหลุดกรอบของเขาเนี่ยมาในระดับที่น่าจะมีต้นทุนที่ปลอดภัยขึ้นนะคะ ม่อนยังอยู่ไหมคะ
ก็ครบถ้วนนะคะ เห็นนักลงทุนฝากถาม เค เค พี กับ เอส ซี บี มาโดยตลอดในช่วงวันสองวันนี้เนาะค่ะพี่ก๊อฟอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันหลุดกรอบนั่นเองเนาะทุนแนวรับก็ลึกไปเลย
คือผลประกอบการต่ำคาด ผลประกอบการต่ำคาด
อืม
แล้วพอเวลามันหลุดกรอบใช่
ตามพื้นฐาน
คือพื้นฐานเองเนี่ย เค เค พี เอส ซี บี เรายังวางไว้ที่ buy เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะค่ะ
เอ่อ แล้วเอ แล้วตัวของ เค เค พี เท่าที่พี่ก๊อฟดูก็มีทั้ง hold ทั้ง buy นะ แต่ว่าพอหุ้นมัน เอ่อ ไอ้นั่นคือพื้นฐาน แต่ว่าเชิง sentiment เนี่ย เวลาหุ้นมันหลุดกรอบอะ เราก็ต้องซื้อให้ห่างจากกรอบหน่อย เพราะว่า
ค่ะ
เวลาซื้อใกล้กรอบอะ เราก็ไม่ได้มีส่วนต่างเท่าไหร่นะคะ ก็เอาซื้อให้ห่างกรอบหน่อยนึง แต่เพียงแต่ว่าในบางครั้งเวลาซื้อให้ห่างกรอบ ถ้าตลาดมีการ rebound ก่อน มันอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่าเราเสียดายนะ
อืมเสียดายของที่ซื้อไม่กล้าขาย
<chuckles> อืม เสียดายของที่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันก็มีสองมุมอะค่ะ ก็เผื่อๆเอาไว้หน่อยแล้วกัน
เป็น ค่ะ
อืม นะคะ
อ่ะได้ค่ะพี่ก๊อฟอ่ะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่ก๊อฟค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
อ่าก็ใจเย็นๆนะคะสำหรับนักลงทุนที่ติดตามข้อมูลเรื่องราวของหุ้นที่เรารักเราชอบเราหลงมันนะ <chuckles>